เขาสูงใหญ่ ป่าไม้กว้าง มีกวางป่า สัตว์นานานับร้อยพัน ได้อาศัย น้ำใสเย็น เห็นฝูงปลา มามากมาย จะหมดไป ถ้าเราไม่ช่วยดูแล เขาสูงใหญ่ ป่าไม้กว้าง มีกวางป่า สัตว์นานานับร้อยพัน ได้อาศัย น้ำใสเย็น เห็นฝูงปลา มามากมาย จะหมดไป ถ้าเราไม่ช่วยดูแล
สวัสดีค่ะเด็ก
ๆ วันนี้มาพบกันกับครูปิม
และครูเมย์ค่ะ
ซึ่งเรามาพบกันในวันจันทร์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยเด็กน้อยผู้พิทักษ์ค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเมื่อโลกร้อนขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้กันอยู่หรือเปล่าเอ่ยว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาเด็กๆได้เล่นเกมการศึกษาในเรื่องอะไรไปนะ ใช่แล้วค่ะ การดูแลตัวเองในฤดูต่างๆนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเล่นเกมสนุกกันไหมเอ่ย สนุกกันใช่ไหมคะ และเด็กๆยังได้ฝึกการมีสมาธิ ฝึกการมีไหวพริบ ฝึกการสังเกต และการเชาวปัญญาด้วยค่ะ อีกทั้งเด็กๆยังได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วยนะคะเด็กๆ คุณเมย์ค่ะทำไมวันนี้อากาศร้อนจังเลยคะ
ใช่ค่ะคุณปิมค่ะวันนี้อากาศร้อนจังเลยค่ะ
เอ๊ะที่อากาศร้อนนี่เป็นเพราะสาเหตุอะไรคะคุณเมย์พอรู้หรือเปล่าเอ่ย
พอรู้อยู่ค่ะ แล้วเด็กๆรู้หรือไม่คะว่าทำไมอากาศถึงร้อน ใช่ค่ะ สาเหตุแรกก็คือทิ้งขยะลงในแม่น้ำและถ้าเวลาเด็กๆไปเที่ยว เด็กๆอย่าทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ
และสาเหตุที่สองนะคะก็คือการตัดไม้ทำลายป่า เด็กๆตัดไม้ทำลายป่าได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อากาศร้อนก็คือมลพิษทางอากาศค่ะ เช่นควันรถนั่นเอง ซึ่งควันพิษที่เกิดขึ้นนะคะ จะลอยตัวขึ้นสูง และไปทำลายอากาศชั้นดีที่ห่อหุ้มโลกค่ะ และเวลาที่แสงอาทิตย์ส่องผ่านมายังโลก อากาศชั้นดีหรือเราเรียกว่าโอโซนที่คอยกรองแสงอาทิตย์ก็จะถูกทำลายไปค่ะ ทำให้ความร้อนผ่านเข้ามายังโลกมากมายนั่นเองค่ะเด็กๆ
ซึ่งเหมือนกับที่เวลาเด็กๆโดนแดดร้อนจัด ก็จะทำให้เด็กๆไม่สบาย และเป็นไข้ขึ้นสูงนั่นเองค่ะเด็กๆ และในเวลาที่เด็กมีไข้ขึ้นสูง ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คอยเช็ดตัวและให้ทานยาค่ะ
แต่ถ้าโลกของเราไม่มีใครดูแล มีแต่คนตัดไม้ทำลายป่า โลกของเราก็จะร้อนขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการป้องกัน ดูแลไม่ให้โลกของเราร้อนขึ้นกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการ ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำหรือว่าทิ้งขยะให้ถูกที่นั่นเองค่ะ แล้วเราจะต้องทำอะไรอีกนะ
ทำอะไรอีกนะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ยิ่งถ้าเด็กๆปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ โลกของเราก็จะน่าอยู่ขึ้นค่ะ
และที่เวลาเด็กๆใช้งานพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศ เด็กๆจะต้องถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์ทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จนะคะ
และมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการปั่นจักรยานนั่นเองค่ะ แทนการใช้มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เวลาที่เด็กๆไปตลาดหรือไปสถานที่ใกล้ๆบ้านค่ะ
ต่อไปเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาจีนกับ Teacher และเหล่าซือกันเลยค่ะ
Hi everyone สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Today we are going to learn the new vocabularies together. วันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะคำศัพท์วันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งภาวะโลกร้อนในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า global warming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  แปลว่าภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดภาวะโลกร้อนขึ้น เด็กๆจะต้องทำยังไงคะจะต้องปลูกต้นไม้เยอะๆใช่ไหมคะ เพื่อช่วยให้โลกของเราเย็นขึ้นนะคะ ปลูกต้นไม้คำว่าปลูกในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะพูดว่า plant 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 แปลว่าปลูกนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆจะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะคำว่าทิ้งในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า throw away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  แปลว่าทิ้งนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ที่ Teacher ลินสอนด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆ กลับมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ เหล่าซือก็มีคำศัพท์ภาษาจีนมาฝากเด็กๆ กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าคำศัพท์วันนี้มีคำศัพท์ว่าอะไรกันบ้างคำว่าโลกร้อนนะคะ เราพูดว่า全球暖化全球暖化全球暖化และคำว่าปลูกต้นไม้นะคะ เราพูดว่าจงสู้จงสู้จงสู้คำต่อไปนะคะ คือคำว่าทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ เราพูดว่า好好放垃圾好好放垃圾อีกหนึ่งทีนะคะ好好放垃圾อันนี้นะคะก็เป็นคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ ที่เราซื้อมาฝากให้เด็กๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆต้องกลับไปทบทวนนะคะ แล้วเราจะเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราซื้อไปก่อนนะ 再见
ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่ 40 กันค่ะ ให้เด็กๆ พาน้องก้องเดินตามอักษรพี่เพื่อนำน้ำไปดับไฟที่ทำให้โลกร้อนขึ้นกันค่ะ ต่อไปหน้าที่ 41 ค่ะ ให้เด็กๆ บอกรายละเอียดของภาพ แล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพที่มีความผิดปกติจำนวน 5 จุดค่ะ
ต่อไปเป็นใบงานเสริมทักษะหน้าที่ 41 ค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนภาพของต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาเพราะภาวะโลกร้อน และขีดเส้นเฉียงทับจำนวนภาพที่เป็นคำตอบค่ะ ต่อไปเป็นใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ 64 ให้เด็กๆพิมพ์ภาพใบไม้และกิ่งไม้ สร้างต้นไม้ให้เต็มสวนของพี่โตนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลงมือทำกันเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วในวันนี้ และในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมเตรียมถังน้ำค่ะ เพราะว่าครูโอ๊คกับครูแคทจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย